Du har sparkat ut mig.
สวัสดีเจ้าค่ะ วันนี้ผัดไทยนะคะ ต้อง
Telefon.
ผัดไทยแบบว่า ผัดไทยแบบว่าสไตล์แม่หนูนานะคะแม่หนูนาบ่ใส่เนื้อ
Hej Abel.
ใดๆเลยนะเจ้าค่ะคือจะกินผัดไทยที่แบบ ใส่ไข่ขาว
Inget.
แล้วก็เน้นผักนะคะ แล้วก็เน้นกระเทียมเน้นกระเทียมนะคะ
Står du och kissar? Ja. Men stod han upp och kissade?
จริงๆนะมันไม่ใช่ผัดไทย มันบ่แม่นผัดไทยที่ถูกต้องเหมือนเมืองไทยเฮานะคะมันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะแต่อยู่เมืองนอกเฮาก็เอิ้นให้มันสละสลวยว่าเป็นผัดไทยจริงๆมันก็เหมือนผัดเส้นทั่วไปนี่แหละค่ะแต่ น้ำ ไอ้ตรงที่มันแปลกๆหรือว่า แปลกหรือว่าประเด็นของมันเสียมันแซ่บ เฮ็ดกินบ้านเฮาก็ได้ แม่หนูนาบ่ใส่เส้นเยอะ ตรงนี้ค่ะ กองต้มน้ำมะขามใส่น้ำตาลต้มน้ำมะขามใส่น้ำตาลแล้วก็กรองเอาตั้งแต่น้ำมันให้รสชาติมันออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ให้รสชาติมันออกเปรี้ยวนิดนึง นั่นแหละค่ะประเด็นสำคัญก็คืออาหารมันบ่ได้ตายโตนะคะที่นี่แม่หนูนาก็ทำสไตล์แม่หนูนาแม่หนูนามักกินแบบยายนี้มักกินแบบนี้นะเจ้าค่ะ ยายณีชอบกินแบบนี้ก็ใส่ผัก ไป มื้อนี้บ่กินบักพริกหยวกเด้อค่ะมื้อนี้สิกินผัก โอ้ยมื้อนี้กินบักพริกหยวกไงบ่กินบักพริกหยวกน้อย เฮากินดุๆกินบ่อยๆเฮาก็รู้จักเองนี่แม่หนูนากำนำมาบอกว่าแฟนคลับแฟนเพจฟังนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ซอสซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสเห็ดซอสปรุงอาหารเฮาธรรมดาทั่วไปนี่แหละนะคะ
Är det dag? Jag var idag hela tiden. Ja, är det lördag?
รสชาติของมันก็จะแตกต่างออกมา อร่อยถูกใจอีกแบบนึงเด้อสิบอกให้
Men hur mycket har du kvar? Men jag kan inte.
มันตอนเย็นแล้วบ่อยากกินเศษหลายพี่น้อง
Du har bara
โอเคเด้อค่ะประมาณนี้แหละแม่หนูนาก็ทำของตัวเองกินประมาณนี้แหละค่ะ
Tro.
กินกับอีหยังมื้อนี้แม่หนูนาจะกินกับแกงไตปลา แกงไตปลา ต้นหอมใหญ่ๆกินอ้วนลัวนึง นี่ ตอนเย็นเฮากินพวกนี้กินผักผลไม้ต่างๆนานาเอาเนาะก็เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดให้มันมีผักเยอะๆที่เหลือให้ทกโตเฮาปฏิบัติโตเฮาเองที่นี่ หิวยามมื้อกินอาหารตอนเย็นก็กินก่อน6 โมงแลง เด้อ อุ้ยเสียงเนี่ย <laughs> กินอาหารก็กินก่อน6 โมงเย็นโมงเย็นนะเจ้าค่ะ
Nej.
ก็ จะใส่ตามที่เรามีเพราะว่าอยู่เมืองนอกมันบ่ได้มีผักแป้นบ่ได้ มีกุ้งฝอยบ่ได้มีอีหยังที่มัน perfect คือเมืองไทยเฮาก็เลยเฮ็ดตามที่เฮามีแต่เรื่องของเรื่องชอบกินแบบนี้นำ ทีนี้หนูก็ไม่ใส่ หนูไม่ใส่โทษทีค่ะหนูไม่ใส่ถั่ว ไม่ใส่ถั่ว นะคะไม่ใส่ถั่วลิสง ไม่ใส่ถั่วลิสงเจ้าค่ะ ไม่ใส่ถั่วลิสงบ่กินถั่วพี่น้องถั่วลิสงนะข่อยบ่กินบอกถั่วดินที่เขาตำนะ ประมาณนี้แหละค่ะ สิวบนหน้าผากใกล้หายแล้วเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งเด้อ สิวสาว โอ้ย ไม่อร่อยเอาตีนมาเหยียบหน้าเลย อร่อยแล้วเจ้าค่ะเนี่ย จะเติมผงชูรสอีกอย่างทุกอย่างใส่เลย คุณขาคุณไปทำเลยนะคะเนี่ยเคล็ดลับมัน เนี่ย ลองไปก่อนลองแล้วเขาสิพลิกแพลงไปได้เองโอเคนะคะจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ อร่อยแล้วเจ้าค่ะ ง่ายๆใครๆก็เข้าครัวได้สบายสบาย
Maja, om jag ger dig en bil då?